สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Anime Shadow สอง นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าของสวมใส่แล้วก็พวก Accessory ทั้งหลายนะครับ หาจากไหนและมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ Accessory พวกนี้สามารถทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้แบบก้าวกระโดดนะครับ ถ้าเราหาได้ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่หาน่าจะง่ายที่สุดถ้าคนมีดวงแล้วก็มีคนแบกนะครับ คือการเรามาลงดันนะครับ ลงดันอันนี้ นี่นะครับ เดินตรงมา แล้วก็เข้าประตูนี้นะครับ ดันนี้จะมีทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ เออนี่นะครับ Accessory มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ มีหมวก มีแว่น แล้วก็มีหน้ากาก มีโบนะครับ อย่างแรกคือหมวก หมวกจะอยู่ในอันนี้นะครับ ในรูปแหวน จะเป็นการบวกคอย ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปคือแว่นตา ที่ปิดตาจะบวก damage ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage แล้วก็อย่างต่อไปหน้ากากนะครับ หน้ากากจะอยู่ในอันนี้นะครับ จะบวกทั้งหมดน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย น่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมเป็น rank S มันก็เลยบวกทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมเป็น rank S มันก็เลยเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย หรือว่า สิบห้า อันนี้ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะผมมีแต่ rank S แล้วก็โบนะครับ โบอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง จะบวกทั้งหมด ยี่สิบห้า damage นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกด้วยว่า การที่จะทำให้ Accessory เราบวก damage ให้เป็น rank S นะครับ ให้เดินมาตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ warp ไป นี่นะครับ ตรงนี้ เปิด นี่นะครับ ใช้สีม่วงๆนี้รี หาได้จากการไปตีคอกโคไดด้านสุดท้ายนะครับ แล้วก็การลงดัน แต่การลงดันน่าจะ drop ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งปรับมาใหม่ให้การลงดันมัน drop ได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างต่อไป Accessory ในด่านที่สอง นี่นะครับ เดินตรงมาเข้าประตูตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่อันนี้ตัวแรกเลย โอกาส drop ทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ บวก coin สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสได้ทองเยอะขึ้นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาส drop สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นกองนะครับ กองจะช่วยเรื่องบวกเรื่องการอัพเลเวลให้เร็วขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างต่อไป นี่นะครับ เป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ผ้าโอบะ อะไรสักอย่าง ช่วยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ อันนี้คือของตามด่านครับ แต่ดูของในดันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แนะนำให้ไปหาของในดันคุ้มกว่านะครับ เฮ้ย ตก เดี๋ยวเดินได้ไหม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ต้องไปตีนี่ครับ อาคาสะอยู่ข้างบน อาคาสะนี่จะเป็นเหมือนเป็นแท่งๆอะไรไม่รู้นะครับ บวกเรื่อง lucky นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ คือน้อยมากๆ แต่สำหรับใครที่เป็นสายสุ่มก็ ก็หาไว้ก็ดีนะครับ สำหรับการตีอาคาสะเลือดหนึ่งร้อยล้าน แล้วก็ยานต่อไปนะครับ ยานต่อไปนะครับ เป็นผ้าคลุมของคอคโคไดนะครับ ให้เดินมาสุดนี้แล้วก็ขึ้นไปบนปราสาทอันนี้ได้เลยนะครับ นี่เข้าไปในประตูนี้ นี่นะครับ โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ้าคลุมอันนี้ช่วยในเรื่องการทำให้ ultimate แรงขึ้นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ้าคลุมอันนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังถือว่าเป็นอันที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็ไปดูอย่างอื่นเลย ด้านนี้นะครับ ประตูอันนี้จะเปิดทุกๆ หกโมงเย็นถึง เจ็ดโมงเช้านะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ มันบั๊ก ผมก็เลย แต่ว่าผมไปหามา ไปหารูปมาให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือของโบลี่นะครับ อันนี้ของโบลี่ แล้วก็อันนี้เป็นแว่นตา โบลี่บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ แว่นตาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแว่นตาอีกอันนึงบวกห้า coin ผมหารูปได้ประมาณเท่านี้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเป็นหน้ากากให้ใส่หน้ากากของอูซบถือว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันบวก damage เยอะมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็ถ้าสมมติใครอยากได้ damage สูงสุดก็ให้ใส่อันนี้คู่กับอันนี้นะครับ อันนี้คือจะได้ damage สูงที่สุด คืออันนี้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามารถทำให้ได้ถึง rank S เลยนะครับ แต่ผมยังไม่มี ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันบวกเท่าไหร่นะครับ บวก สามสิบ กับ ยี่สิบห้า ก็เป็นบวกทั้งหมด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาตรงนี้ต่อ บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปตรงนี้ต่อ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะบวกอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ damage ตัวละครเราก็แสนห้าหมื่นแล้วนะครับ ลูฟี่ผมแสนห้าหมื่น buff บวกอีก หกสิบห้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไร หรืออยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย